สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูชื่อคุณครูมาลัยจันทนะ สอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำนวน1ถึง5นะคะนักเรียน เราจะมารู้ถึงจุดประสงค์การเรียนรู้ของการเรียนนะคะข้อที่ 1 ก็คือนักเรียนสามารถใช้ตัวเลขแทนค่าจำนวนที่กำหนดให้ได้ถูกต้อง 2. นักเรียนสามารถเขียนตัวเลขไทย เลขฮินดูอาราบิก และตัวหนังสือแทนจำนวน1ถึง5ได้ถูกต้องค่ะ ก่อนจะเข้าสู่การเรียนการสอนนะคะ เราก็จะมาทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อน ให้นักเรียนดูนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพที่กำหนดให้กับตัวเลขให้ถูกต้อง นักเรียนดูภาพแรกนะคะ จะมีรถอยู่2คัน นักเรียนก็โยงไปหาสัญลักษณ์เลข2ต่อไปก็จะมีกระเป๋า3ใบ นักเรียนก็โยงไปหาที่เลข3ต่อไปจะเป็นโทรศัพท์5เครื่อง ก็โยงไปหาเลข5ต่อไปจะเป็นลูกบอล1ลูก นักเรียนก็โยงไปหาสัญลักษณ์เลข1ต่อไปจะเป็นเสื้อ4ตัว นักเรียนก็โยงไปหาเลข4นะคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ตัวเลขกับตัวหนังสือให้ถูกต้อง ทางด้านขวามือของนักเรียนจะเป็นสัญลักษณ์เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5ทางด้านซ้ายมือของนักเรียนจะเป็นตัวหนังสือ ตัวแรกสอง2ต่อไปหออาหาไม่โท5ต่อไปหอนออึงอหนึ่งไม่เอก1ต่อไปสออาม3ต่อไปสออีสีไม่เอก4ให้นักเรียนโยงภาพนะคะ โยงให้ถูกต้องระหว่างจำนวนกับตัวหนังสือนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองทำดูนะคะว่านักเรียนจะมีความรู้เดิมเท่าไหร่ นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมาดูเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ว่านักเรียนรู้อะไรบ้าง นักเรียนเห็นหนังสือไหมคะจำนวนหนังสือ1เล่มที่วางไว้ เราก็สามารถที่จะแสดงด้วยสัญลักษณ์คือเลข1นะเลข1อาราบิก เลข1ไทยหอนออึงอหนูไม่เอก1เขียนเป็นตัวหนังสือ เพราะฉะนั้นความรู้ตอนนี้นักเรียนจะต้องรู้จักเลข1อาราบิก เลข1ไทย เลข1ตัวหนังสือ นักเรียนลองคิดสิคะว่าในร่างกายของนักเรียนมีอะไรบ้างที่เป็นจำนวนหนึ่งอย่างเช่นนักเรียนมีปาก1ปาก มีจมูก1มีหัว1นะคะ เพราะนั้นสรุปแล้วนักเรียนก็จะรู้เกี่ยวกับเลข1ค่ะ ต่อไปนักเรียนดูภาพนะคะ จะมีแจกันจำนวน1จำนวน2เพราะนั้นจากภาพนี้จะมีแจกันอยู่2ใบ เราก็จะแสดงด้วยสัญลักษณ์คือเลข2อาราบิก เลข2ไทย ตัวหนังสือเราก็จะอ่านว่าสอง2จำนวน2เนี่ยในร่างกายของนักเรียนก็จะมีตา2ตา มีไว้ดู มีหูสองหูไม่ฟัง มีขาสองข้างไว้เดินเล่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้เกี่ยวกับจำนวนของเลข2นะคะนักเรียน ภาพต่อไปจะเป็นรถนะคะ รถนักเรียนนับนะคะจำนวน1จำนวน2จำนวน3เพราะนั้นจากภาพนี้จะแสดงสัญลักษณ์ได้คือเลข3อาราบิก เลข3ไทย ตัวหนังสือก็จะเขียนว่าสอาม3จำนวน3เราจะแทนได้อย่างเช่น แม่เรามีต้นไม้3ต้น มีของเล่น3อัน มีดินสอ3แท่ง นักเรียนก็สามารถที่จะแสดงจำนวนที่เกี่ยวกับ3ได้ ภาพต่อไปนะคะนักเรียนเราจะมีขวดจำนวน1จำนวน2จำนวน3จำนวน4ก็จะมีขวดจำนวน4ใบ เขียนสัญลักษณ์ก็คือเลข4อาราบิก เลข4ไทย เลขสออีสีไม่เอก4ครูจะให้นักเรียนลองฝึกคิดสิคะว่าสัตว์ที่นักเรียนที่รู้จัก นักเรียนรู้จักสัตว์อะไรบ้างที่มี4เท้า นักเรียนก็จะรู้จักสัตว์ที่อยู่ในบ้านเราอย่างเช่นมีหมา หมานี่มีสุนัขมี4เท้า วัวมี4เท้า ช้างมี4เท้า นักเรียนก็สามารถเห็นสัตว์และนักเรียนก็สามารถบอกได้ว่าอะไรที่แสดงจำนวน4ได้ ภาพต่อไปนะคะนักเรียนเราก็จะมานับจำนวน1จำนวน2จำนวน3จำนวน4จำนวน5จำนวนเหล่านี้นะคะเราสามารถแสดงเป็นสัญลักษณ์ก็คือเลข5อาราบิก เลข5ไทย ตัวหนังสือเราก็จะอ่านว่าหออาหาไม่โท5จำนวน5เนี่ยนักเรียนสามารถที่จะพูดถึงในชีวิตประจำวันเราก็ได้อย่างเช่น ฉันชอบกินขนม5อัน ฉันมีเสื้อ5ตัว ฉันมีสัตว์เลี้ยงที่ฉันชอบให้5ตัวนะคะนักเรียนสามารถแสดงจำนวน1ถึง5ได้นักเรียนนะคะเราก็ได้เรียนเนื้อหาแล้วจำนวน1จำนวน2จำนวน3จำนวน4จำนวน5ทั้งเป็นเลขไทยเลขอาราบิกแล้วก็ตัวหนังสือ ต่อไปเราจะมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะว่าเราจะทำถูกไหมนักเรียนอ่านนะคะว่าเขียนเป็นตัวหนังสือได้ตามข้อใดนักเรียนดูข้างล่างด้านล่างนะคะจะมีสองสองหออาหารมิโท5หอนออึงอ1ไม่เอก1อันนี้คือตัวหนังสือแล้วนักเรียนลองนับภาพข้างล่าง1 2 3 4 5จำนวนรูปภาพเนี่ยตรงกับตัวหนังสือตรงไหนนักเรียนก็ดูนะคะก็ตรงกับหออาหาไม่โท5แสดงว่าเรามีจำนวนทั้งหมดในรูปภาพนี้จำนวน5ค่ะ ต่อไปนะคะจากภาพเขาบอกให้เขียนเป็นตัวหนังสือตามข้อใดนักเรียนดูตามข้างบนก่อนนะคะเราจะอ่านว่าสอาม3หออาหาไม่โท5สอง2และนักเรียนนับลูกโป่งนะคะเราก็จะนับ1 2 3นักเรียนก็จะแทนด้วยจำนวนไหนก็คือจำนวนสอาม3เราก็จะมีลูกโป่งอยู่จำนวน3ใบค่ะไปนะคะเขียนเป็นตัวหนังสือได้ตามข้อใด อันแรกเลยก็คือสอาม3หออาหาไม่โท5สอง2นักเรียนดูจากรูปภาพนะคะเราจะมีคนจำนวน1คน2คนเพราะฉะนั้นเราก็จะ ตรงกับเลข2สอง2ค่ะนักเรียน เราได้เรียนรู้ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนตัวเลขเป็นตัวหนังสือแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาให้นักเรียนจับคู่ตัวเลขไทยกับตัวเลขฮินดูอาราบิกนักเรียนดูทางด้านขวามือของนักเรียนจะเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกมีเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5ทางด้านซ้ายมือของนักเรียนจะเป็นตัวเลขไทยนะคะมีเลข4เลข1เลข2เลข5เลข3ให้นักเรียนโยงนะคะเลข1อาราบิกตรงกับเลข1ไทย เลข2อาราบิกตรงกับเลข2ไทย3อาราบิกตรงกับเลข3ไทย เลข4อาราบิกตรงกับเลข4ไทย เลข5อาราบิกตรงกับเลขไทย เป็นไงบ้างคะนักเรียนเรียงโยงได้ถูกต้องตามที่คุณครูชี้ไหมคะแสดงว่านักเรียนเก่งขึ้นแล้วนะคะ ค่ะนักเรียนเราก็ได้เรียนรู้จำนวน1จำนวน2จำนวน3จำนวน4จำนวน5ทั้งที่เป็นเลขไทยเลขอาราบิกและตัวหนังสือแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาทำการทดสอบหลังเรียนว่าเมื่อนักเรียนเรียนรู้แล้วนักเรียนได้รู้อะไรบ้างนะคะนักเรียนก็ดูแบบทดสอบหลังเรียนเขาบอกให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพที่กำหนดให้ตรงกับตัวเลขให้ถูกต้องนักเรียนดูภาพแรกจะเป็นภาพรถ2คันนักเรียนก็โยงไปหาเลข2ต่อไป ก็จะเป็นภาพกระเป๋า3ใบนักเรียนก็โยงไปหาเลข3ต่อไปเป็นโทรศัพท์5เครื่องนักเรียนก็โยงไปหาว่าตัวเลขไหนเป็นเลข5ต่อไปลูกบอลจำนวน1ลูกค่ะนักเรียนโยงไปเลย ต่อไปก็จะเป็นเสื้อ 4 ตัว นักเรียนก็โยงไปหาเลข 4 เป็นไงคะ ถูกต้องไหม ถ้านักเรียนถูกต้องหมดทั้ง 5 ข้อ แสดงว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับจำนวน1ถึง5นะคะนักเรียน ต่อไปให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่กับตัวหนังสือให้ถูกต้อง นักเรียนดูด้านขวามือของนักเรียนจะมีจำนวน1จำนวน2จำนวน3จำนวน4จำนวน5ด้านซ้ายมือของนักเรียนจะเป็นตัวหนังสือสอง2หออาหาไม่โท5หอนออึงอหนึ่งไม่เอก1สอาม3สออีสีไม่เอก4นักเรียนก็จะโยงนะคะ1หารหอนออึงอหนึ่งไม่เอก1 2สองอ2 3สอาม3 4สออีสีไม่เอก4 5หออาหาไม่โท5จากแบบทดสอบทั้งหมด10ข้อนักเรียนได้กี่คะแนนคะ ถ้าใครได้10แสดงว่านักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ครบตามจุดประสงค์ที่เราเรียนรู้ แต่ถ้าใครได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ สิ่งที่คุณครูจะฝากนักเรียนก็คือฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวน เป็นการบ้านเป็นให้กลับไปทบทวนว่าเรารู้อะไรบ้าง และนักเรียนจะเป็นคนที่เรียนรู้ได้เก่งค่ะ